มามาแล้วอาจสังหาริมทรัพยร้อยร้านครับกับทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ณบ้านยางใหญ่ครับตำบลยางใหญ่อํำเพื่อน้ำายื่นจังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่1นึ่งงานแปหกตารางวาครับผมที่ดินติดถนนราดยางดำใจกลางหมู่บ้านคาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่างไงบ้านย่างไยงตำบลย่างไงอ่ำเพื่อน,น้ำเงื่อนจังหวัดอุบลราชธานีที่ดินแปลงนี้สวยงามมากครับเหมาะสมครับสำหรับการเฮดคาเฟ่นะครับผมส้่งบ้านแปลงเงื่อนทำเลค่าทำเลข,ขายรวมไปถึงนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารีสอร์ทห้องพักนะครับผมสื่อเป็นหมอ้อดกให้ลูกให้ล้านให้ครอบให้รัว เป็นที่อยู่อาศัยครับผมที่ดินแปลงนี้ครับติดนนนลาดยางดำสวยงามที่ดินทมแล้วครับผมพร้อมปลูกพร้อมสร้างพร้อมเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับผมในเนื้อที่1งาน86ตารางวาตั้งอยู่ที่บา้านยางใหญ่อําตําำบอยังไงอําเภอน้ำายื่นจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทมรัพย์ เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ